ครับ ก็ เห็นข่าวช่วงประมาณสักสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับเรื่องการจะมีแผนนะครับ ว่าจะ ย้ายเมืองหลวงนะครับ ไปที่โคราชนครราชสีมานะครับ จริงๆมันก็เป็นแนวคิดที่ดี จริงๆไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งประมาณสัก20กว่าปีก่อนแล้วอะไรเงี้ยในสมัยผมก็ยัง วัยรุ่นอยู่นะครับ บอกว่าจะย้ายเมืองหลวงไปฉะเชิงเทราบ้างไปชลบุรีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คือการย้ายเมืองหลวงเนี่ยของครั้งนี้ที่เขาคิดเนี่ยเพราะว่าคิดเรื่องเกี่ยวกับ ปัญหาน้ำท่วมมากกว่านะครับ แต่หลักๆแล้วถ้ามองผมมองเนี่ยก็คือว่าโคราชเนี่ยในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ ถ้าถามนะ คือจริงๆมันไม่ควรจะย้าย ควรจะเขาเรียกว่าขยายเมืองหลวงดีกว่า จากกรุงเทพที่เดียวเนี่ยขยายให้เป็นแบบลักษณะเหมือนแบบแพของไข่ดาวอะนะครับ ก็คือเป็นแบบฉะเชิงเทรา ชลบุรี ปราจีน อยุธยา โคราช สระบุรีนะครับ ให้เป็นล้อมกรอบนะครับ แล้วก็เอาพวกเขาเรียกว่าการสื่อสารมวลชนน่ะเข้ามามีบทบาทที่ทำให้มันการเดินทางเนี่ยไปแต่ละหัวเมืองเนี่ยมันสะดวกมากขึ้นรวดเร็วมากขึ้นนะครับ จากเดิมที่เคยใช้เวลา 2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยอาจจะใช้เวลาแค่ประมาณสัก 40 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ทำให้คนที่ทำงานอยู่ในเมืองกระจายออกไปทำงานตามพื้นที่ต่างๆ ลดความหนาแน่นของประชากร ขยายเขาเรียกว่าภาวะการเจริญเติบโตของธุรกิจทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ รวมไปถึงภาคอุตสาหกรรมที่ประเทศเราเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็มันก็ยังช่วยได้ เพราะว่า ในแต่ละจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอยุธยาชลบุรีฉะเชิงเทราปราจีนอะไรเงี้ยก็จะมี นิคมอุตสาหกรรมอยู่นะครับ เหล่านี้เนี่ยมันเป็นตัวช่วยทำให้ เขาเรียกว่าประเทศไทยเนี่ยมีความแข็งแกร่งยุทธศาสตร์ที่ดีในเรื่องของการทำอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถึงแม้การแข่งขันจะสูงก็ตามนะครับ ผมก็มองว่ามันค่อนข้างดีนะอะไรอย่างนี้เป็นแนวคิดที่ดี แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไง คิดว่าควรหรือไม่ควรดีหรือเปล่า หรือแบบอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ มาคุยกันนะครับ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ทอถุงมือกับ Chenasupply นะครับทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ครับ สวัสดีครับ